สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเพจหรือวิดีโอที่เราลงวิดีโอไปแล้วนะครับโล่แดงนะครับที่ติดโล่แดงหมายถึงเราไปเช็คได้ที่แดชบอร์ดมืออาชีพแล้วก็เข้าไปที่สร้างรายได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นนะครับส่วนมากถ้าจะเป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับเปิดเพจใหม่ก็จะเห็นนี้โล่แดงนี่หมายถึงว่า เราเอาวิดีโอคนอื่นมาลง หรือมีลิขสิทธิ์คนอื่นที่ติดเพลงติดอะไรประมาณนี้คลิปวิดีโอเราไม่สร้างสรรค์ เราติดแดงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือนะครับ เราไปลบวิดีโอนั้นทิ้งซะนะครับ รู้แล้วยังไงว่าวิดีโอนี้ติดแดงหรือไม่ติดแดง รู้ได้ไงว่าวิดีโอนี้มีลิขสิทธิ์นะครับ เราจะรู้เองนะครับว่าเราไปก๊อปคนอื่นมา เราไปคัดลอกวิดีโอคนอื่นมาเอาง่ายๆคือวิดีโอเราไม่ได้ทำไม่ได้สร้างสรรค์เองนะครับ เราจะรู้เอง เราก็ไปลบทิ้งซะนะครับ เลือกลบทิ้งนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับสักพักหนึ่งมันก็หายไปนะครับ แล้วที่ติดเหลืองล่ะครับ ติดเหลืองนี่หมายถึงว่าเนื้อหาเราน้อย ต้นฉบับน้อยนะครับ อาจจะลงซ้ำก็ได้นะครับวิดีโอเราลงซ้ำซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพิ่มเนื้อหาก็คือเราเพิ่มเนื้อหาเราก็ถ่ายวิดีโอที่หลากหลายนะครับถ่ายพูดเยอะๆนะครับ พูดให้มากแล้วก็สร้างสรรค์วิดีโอให้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับ <coughs> ถ้าอยากให้หายติดแดงก็คือเราไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนี่หมายถึงว่าการบ่งบอกตัวตนนะครับ การบ่งบอกตัวตนนี่หมายถึงว่าเราไลฟ์สดเราบ่งบอกตัวตนว่าโอเคว่าคนนี้เราเป็นเราแน่นอนนะครับไลฟ์สดก็ดีข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเรา <coughs> สามารถยืนยันตัวตนว่าเราเป็นของเราเองนะครับเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะครับไลฟ์สดยืน AI เขาก็จะตรวจสอบว่าเป็นตัวเรานะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเปิดการมองเห็นนะครับ อาจจะมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับไลฟ์สดก็เป็นผลดีนะครับเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ อาจจะโล่แดงก็จะหายไปก็ได้นะครับ อันนี้คือการไลฟ์สดนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ที่เราต้องทำก็คือ เราต้องลงวิดีโอสม่ำเสมอทุกๆวันนะครับ อย่างต่ำก็วันละ1ละ2นะครับ อย่าให้ขาดนะครับ วิดีโอสั้นก็ได้วิดีโอยาวก็ได้วิดีโออะไรก็ได้ต้องลงสม่ำเสมอสตอรี่ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำคลิป Reels นะครับ แนะนำต้องลงสม่ำเสมออย่าให้ขาดนะครับ เพื่อทางระบบเขาจะยืนยันว่าเราลงสม่ำเสมอ แต่ถ้าใครที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ แนะนำให้ลงสม่ำเสมอนะครับ หรือถ้าใครที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เขาก็จะลงสม่ำเสมอเช่นกันนะครับ สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมานะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ